นี่ครับผมก็จัดมา 2 ตัวเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าจัดมาคู่ทีเดียวครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เขาบอกเป็น Italian sausage นี่มีการร่วมมือกับ Heinz ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ จะเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ดแล้วกันนะเข้าใจง่ายๆครับ อย่างอื่นก็จะยาวหน่อย ตัว 2 จะเป็นแฮมนะครับ เป็น smoked ham เหมือนเดิมครับ จับคู่กับ Heinz แล้วก็มีซอสสเต็กกับ ซอสมะเขือเทศนะครับ ผมจะเริ่มจากไส้กรอกตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับมาแบบ 4 ชิ้น มีกลิ่นอะไรบางอย่างนะ นี่ครับซอส 2 ตัวครับ มีมัสตาร์ดนะครับกับมะเขือเทศ เดี๋ยวเทรวมเลยนะครับ นี่ครับ บีบเข้าไปครับ มัสตาร์ดเปรี้ยวเอาเรื่องกันนะครับ โอ้เวฟรุนแรงแตกเลย ขอลองแบบเพียวๆก่อน วันนี้มาแปลกกลิ่นของเครื่องเทศอะไรสักอย่างออริกาโน่หรืออะไรไม่แน่ใจครับ แต่หอมมาก นี่ครับจิ้มซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ดครับผม เปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวจากมัสตาร์ดหวานหวานจากซอสมะเขือเทศอมเปรี้ยวอมหวาน เขาชูซอสแฮะ สำหรับผมเอาตรงๆเลยนะ เพียวดีกว่าเยอะนะครับ ผมกิน Butcher ผมก็ซัดแบบเพียวๆไม่ต้องมีอะไรผสมนะครับ อร่อยอยู่แล้ว แต่นี่เพิ่มมาให้ตัดรสนะครับกว่าจะเลี่ยน ผมว่าก็โอเค มันเปรี้ยวดีสำหรับคนชอบนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ หมดแล้ว4 อันนะครับนะขอให้จิ้มก็จิ้มนะครับ จริงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้อร่อยอยู่แล้ว ไปครับผมไส้กรอกมัสตาร์ดมะเขือเทศ นี่ครับต่อเนื่องครับ smoked ham นะครับ แฮมสวยๆครับผม เขาบอกเป็นมะเขือเทศกระเทียมแล้วก็ซอสสเต็กนะครับราดซอสคู่ครับนี่อีกแล้วครับผม ดูสิว่าคู่นี้จะอร่อยหรือเปล่า ดูนุ่มนวลดีนะ แต่ยังคงเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมนะครับ ขอลองแบบเพียวๆก่อน เค็มๆหอมๆนุ่มนวลโอเคนะครับอุ้ยแน่นด้วยแฮมเขาแน่นมากนะครับ โอ้ฉ่ำๆ ซอสสเต็กกลิ่นไอเหมือนพิซซ่าเลยนะครับเนื้อสัมผัสเนี่ยโอเคนะครับแน่นๆเด้งๆหอมลมควันเค็มๆส่วนตัวก็เฉยๆนะไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ ซอสตัดรสเค็มดีครับใช้ได้โอ้ฉ่ำๆ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็เพียวเลยครับแต่จริงๆอันนี้จะออกรสเค็มนะต้องตัดหน่อยนะครับไปครับผมสุดท้าย ก็โอเคครับก็กินได้ขอสรุปนะครับ ผมชอบตัวไส้กรอกมากกว่าแต่ขอเพียวๆดีกว่านะครับกินกับซอสผมถือว่าผมไม่ค่อยชอบแล้วกัน ท่านใดยังไม่ได้ลองก็สามารถไปลองกันได้นะครับทุกสาขาสำหรับ Butcher 2ตัวนี้นะครับ collab กับซอส Heinz น่าจะอ่านถูกเจอกันครับผม